สวัสดีครับ นี่คือรายการซอกซอนพะเยานะครับ เป็นรายการที่จะพาทุกคนไปซอกซอนทั่วทุกมุมของจังหวัดพะเยาครับ และตอนนี้เราอยู่ที่วัดนันตารามอำเภอเชียงคำนะครับผม เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยครับ เชิญผู้ร่วมรายการคนนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อดนครับ
โอ้โห energy ล้นเหลือนะครับคนนี้ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปสัมผัสกับความสวยงามของวัดนันตารามกันนะครับวันนี้
ครับผมเรา
ไปกันเลยไหมครับ
เริ่มจากตรงไหนก่อนดี
เริ่มจากเดินชมนกชมไม้แถวนี้ก่อนครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวเราจะโดนชนนะครับ
ได้ครับผม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คือตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา
อุ้ย
ไม่ถ้า
มันจะทำงานยังไงอ่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นที่ตักน้ำโบราณนะเนี่ย นี่เดี๋ยวดูนี่ แล้วก็น่าจะไหลลงไปแล้วก็เอาน้ำขึ้นมาดื่มกินผมว่า
อ่า
ยังมีน้ำอยู่หรือเปล่า
ไม่น่ามีแล้วมั้ง
นี่
แต่ข้างในมันยังเปียกอยู่นะ
ผมเห็น ลองส่องไปดูดิ
เห็นหน้าตัวเอง
เห็นอะไร ใช่ ตกใจ
อ๋อตกใจโอ้โห ตอนนี้ก็วัดก็มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ
กี่โมงละ
2-3 คนได้ตอนนี้
ตอนนี้ก็จะ10 โมงละ
คนเขาก็มาทำบุญกันนะ
ใช่
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่คือสลาน้อยถ้าเป็นเหมือนถ้าเป็นที่บ้านผมก็เป็นบ้านย่าผมก็เป็น feel เหมือนอันเนี้ยจะเอาไว้กินน้ำแบบเขาจะตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็เอาเนี่ยตักกินน้
แล้วเรากินได้หรือเปล่านะ
ำน่าจะไม่ได้ เนี่ย
แต่เขามีกระบวยให้กินนะ
ลองไหม น่าจะเป็นถ้ากินก็ อาจจะมี ซากดึกดำบรรพ์อะไรสักอย่างอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณดนจะมาลองกินให้ดูนะครับผม ใช่ไหม
กินเฉย ผมก็มาแล้วผมอยากรู้เลยว่า
อืม
เอาถามนี้ก่อนว่าคุณเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนพะเยาเนี่ยแหละครับ
อำเภอไหนครับ
ผมอยู่อำเภอจุนครับผม
จุนที่ผ่านมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันใกล้กับเชียงคำแล้วก็เชียงคำนี่มีที่ไหนเที่ยวหรือว่าจุนมีที่ไหนเที่ยวแนะนำผมไหม
เอ่
เผื่อผมจะได้พาแฟนหรือพาครอบครัวผมมา
อ อ๋อ จุนนี่ก็ผมว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะแต่เชียงคำนี่ก็ถ้าคุณแบบ อยากสัมผัสลมหนาวคุณก็ไปภูชีฟ้าได้ แต่ถ้าคุณอยากสัมผัสลมหนาวอีกที่ที่เป็นอำเภอปงก็จะเป็นภูลังกา มัน ไม่ค่อยมีที่เที่ยวเท่าไหร่
ในพะเยาเหรอ
ก็จะมีอีกที่คือตรงนี้แหละวัดนันตารามนี่ครับ มันก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วเรากำลัง อยู่ที่นี่ ตรงนี้คือ เขาเรียกอะไรนะเจดีย์ใช่ไหม
ผมก็ไม่แน่ใจ
เราจะบิดเบือนประวัติศาสตร์หรือเปล่า
เราต้องถอดรองเท้าก่อน
ถ้าเราพูดไปเรื่อยเราจะบิดเบือนประวัติศาสตร์หรือเปล่า
น่าจะเป็นเจดีย์ที่มีเจดีย์
ปราสาทสออุไร สอนี่ย่อมาจากอะไรอะ
สอน่าจะจาก ผมก็ไม่แน่ใจสอรนัทหรือเปล่า
สจ
พระโพธิสัตว์กวนอิม อันนี้น่าจะเป็น
อ๋อตรงนี้มีพระ
สายจีนหรือเปล่า
เราต้องเข้าทางไหนครับ
น่าจะเข้าทางนี้ ไม่ใช่
ขออนุญาตนะครับ คุณนับถือพระแม่กวนอิมหรือเปล่า
<laughs> ผมศาสนาพุทธครับ แต่เราก็ทำด้วยก็ดีมา
ทำยังไงอะ
ผมก็ไม่รู้เราก็อ่านคำทำนายไปก่อนโอ้เจ็บหัวเข่า
โอ้ย
เนี่ยผมไปโยนกันนะ โยนยังไงวะ
คืออะไรอ่ะ
นี่ไง คว่ำกับหมายของผม แปลว่าโยนแล้วไม้อันใดอันหนึ่งคว่ำและอีกอันหนึ่งหงายแปลว่า คำทำนายสำลิดผลนะ
อืม
คุณขออะไรคุณโยนเลย
เออลืมขอ โยนหน่วยอ่ะ
โยนขึ้นมั้ง
เฮ้ย
ขอมากเกินไปหรือเปล่า
โห ขอรางวัลที่หนึ่ง <laughs> คนรู้ได้ไงอ่ะ
เอา น่าจะขอมากเกินไป
ขออีกรอบได้ครับขออีกรอบ
ลองโยนดูอ่ะ อีกรอบนึง น่าจะจริงแหละ
โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงครับ รอบสองก็เลยแบบเลี่ยงนิดนึงว่า
แล้ว
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาด้วย <laughs> โอ้โห
ก็เลยว่า
หงายคู่
มากเกินไป
มากเกินไป ต้องนับถือละ แกศักดิ์สิทธิ์จริง ทำไมผมต้องขอรางวัลที่หนึ่ง
คนขอเยอะเกิน
แหมมากเกินไป
แต่ถ้าสองตัวอาจจะพอเป็นไปได้ไง
แต่ที่เชียงคำนี่ก็เด่นเรื่องโคมไฟนะครับเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นโคมแบบที่เขาทำด้วยมือครับ เป็น handmade
เป็น feel เหมือนโอท็อปหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่
คิดว่าใช่นะครับแล้วเชียงคำนี่ก็มีเด่นอีกอย่างก็คือกะละแมคุณเคยได้ยินไหมกะละแมเชียงคำ
กะละแมนี่ ผมได้ยินมาต้องจังหวัดไหนจังหวัดหนึ่งนี่แหละที่เด่นกะละแมผมไม่รู้ว่าเชียงคำเด่น
มันก็วัดก็กว้างอยู่นะได้เดินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ได้หนึ่งเหนื่อย อันนี้พระเขากำลังเทศอยู่เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเราเข้าไปเพราะว่าเราไม่อยากรบกวน เวลาแล้วก็ความเป็นส่วนตัวของท่าน
ใช่ อยู่วัดนี้นานยังครับ
นานแล้ว
อ๋อนานแล้วแล้วตั้งแต่เกิดหรือเปล่าครับ
พวกมา เราจะโดนลุมหรือเปล่า
ไม่ แล้วเจ้าอาวาสอยู่ไหมครับ
กัดกูซะ
เนี่ยแล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
อ้าว หนึ่งตัว
อ้าว
เพื่อนกัน
นั่งเฉยชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ตามเนวตามเนวเอาไปตามเนว
ชื่ออะไรเนี่ย
นี่คนหล่อเลย หมาเลยวะเนี่ย
ไปวะ
เราก็เดินมาเดี๋ยวเราไปเข้าไปในกุฏิเนาะเพื่อน
คนอยู่ไปเต้นนะอะไรเนี่ย เขากำลังเทศอยู่
ใช่วันนี้วันพระใหญ่
มีอะไร
ผมรู้แล้วทำไมถึงไม่ขึ้น
ทำไม
เจ็บนิ้ว เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ดูจากเวลาตอนนี้แล้วนะครับก็ คิดว่า เมื่อกี้ไปสอบถามมาแล้วนะครับกว่าเขาจะ เขาเรียกอะไรเทศเหรอ
ใช่
เขาเทศเพราะว่าวันนี้วันพระเขาจะจบที่เที่ยงซึ่งเวลาเรามีไม่พอนะครับตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เจอเจ้าอาวาส เดี๋ยวเราจะเดินชมวัดกันต่อนะครับ เพราะตอนเด็กๆผมเคยเข้าวัดเนี้ยผมต้องไปกับยายแล้วมันต้องตื่นเช้ามากๆมันก็เลยอาจจะแบบ ถ้าไปวัดต้องตื่นเช้าเงี้ยแหละมั้งครับมันเลยไม่อยากไปวัด
แล้วถ้า mindset ตอนเนี้ยยังอยากไปอยู่ไหม
ผมรู้สึกว่าพอผมได้โตขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าอยากมาวัดนะเพราะรู้สึกว่ามันสงบดี มันหนีจากเรื่องวุ่นวายดีดูสิตอนนี้ดิ ทั้งลม เย็นอากาศดี มีเสียงพระเทศน์นิดหน่อย
เพลิน
แล้ววัดตรงเนี้ยอยู่ใจกลางเมืองเชียงคำเลยนะครับเป็นแบบ ไม่น่าเชื่อนะว่าเชียงคำนี่มันวุ่นวายมากเลยนะแต่พอมาอยู่ในวัดที่อยู่ตรงกลางของเชียงคำเนี่ยกลับสงบเสงี่ยมมากเลย
รอบหน้า ผมอยากไปวัด อะไรนะ ที่ประจำจังหวัดพะเยาผมนึกไม่ออกอะ
วัดอะไรวัด
วัดหลวงวัดอะไรเนี่ย
อ๋อวัดศรีคมคำหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่รอบหน้าคุณพาผมไปได้ไหม
ได้เลยครับ ผมพาคุณไปแน่นอนแล้วคุณอยากไป อันนี้คือชุดอะไรครับเนี่ย
ชุดชาติพันธุ์
ปะโอ
ปะโอ คือเป็นชุด การแต่งกายคือถ้าผู้ชายจะมีผ้าพันหัวหรือผ้าโพกหัว มีหลากหลายสีสันคอเสื้อกลมแขนทรงกระบอก น่าจะเป็นชาติพันธุ์นะและถ้าผู้หญิงก็จะมี เป็นเกล็ดเหมือนพญานาคโอ้ผมอยากเห็นของผู้หญิงจัง มีไหม
ไม่น่ามีครับ
แต่พี่เขายืนคนเดียวผมก็แอบหลอนเหมือนกันนะ
ถ้ามาตอนกลางคืนนี้ก็คือมีจ๊ะเอ๋กันบ้าง
เนี่ย ผมไม่รู้สึกว่าผมได้มาเสพวัดที่นี่ก็ผมรู้สึกว่าบรรยากาศก็โอเคมากนะ
อืม
ผมยังไม่อยากกลับเลย คุณมี
อ๋อ
วัดหรือว่าที่ไหนแนะนำใน อำเภอเชียงคำไหม
งั้นผมพาคุณไปนี่ดีกว่าวัดพระนั่งดินคุณเคยได้ยินไหม
พระนั่งดิน
ใช่
พระนั่งดินคือยังไงความหมายคุณพอจะรู้ไหม ผมแบบทำไงก็ได้
ผมว่า
ลองพูดให้ผมแบบสนใจหน่อย
เป็น วัดที่ มีพระพุทธรูป ที่นั่งดิน
แค่นั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวคุณต้องไปดู
นั่งดินยังไงคือนั่งพื้นดินนี้เหรอ
นั่งพื้นดินเลย
หรอปกติก็จะเป็นฐานใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ปกติเขาจะนั่งเป็นแบบที่ยกฐานขึ้นมาเงี้ยแต่นี่จะเป็นพระนั่งดินเลย
อ่าอ่าอ่า นั่งกับดินเลย
ใช่ครับเดี๋ยวผมพาคุณไปดูดีกว่าไป let's go ตอนนี้เราก็อยู่กับวัดพระนั่งดินแล้วนะครับเนี่ยผมพาคุณมาทางสบายไหมเมื่อกี้
อืม สบายร้านอาหารก็เยอะ
หิวไหมหิวข้าวอะ
หิวข้าวด้วย
โอ้ตอนนี้ก็
คนก็เต็มนะวันนี้เพราะว่าเป็นวันพระจริงๆแหละทุกวัด
ใช่ ผมยังไม่เห็นพระนั่งดินเลยที่เป็นชื่อดัง
อ้าว คุณก็มาครั้งแรกเหมือนกันเหรอ
ผมเอาจริงผมก็มาหลายครั้งแล้วแต่ผมมาตั้งแต่เด็กๆไงผมก็ลืมบ้างมีลืมบ้าง
อืม นี่ไงมีประวัติอะไรเนี่ย ประวัติอุโบสถพระเจ้านั่งดิน นี่หรือเปล่าอาจจะอยู่ในนี้แหละผมว่า เราไปไหว้พระนั่งดินกันดีกว่า
<laughs>
คุณกับผมด้วย ขอบคุณครับ
ผมไม่เคยเขย่าเซียมซีเลยอันนี้พูดจริง
จริงปะ
มันเขย่ายังไงนะ
เขย่าให้ออกมาหนึ่งอันเขย่า
แล้วผมมันแบบมันออกมาทุกอันเลย
มันต้องเขย่าอย่างนี้1 2 1 2 1
วิหารอะไรนี่เจดีย์
เหรอ ไม่รู้ผม
หรือเปล่า
ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางครั้งบางคราว
ผมก็ โอ้โห
แต่วัดนี้ก็ คนก็มาเยอะมากนะ ไม่ว่า จะเจนไหน อัลฟาก็ยังมา
จากที่คุณไปอ่านประวัติมาเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ผม ประวัติเขาก็เป็นเหมือนเป็น feel ว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงชื่อว่าพระนั่งดิน
อ๋อ
ก็เหมือนน่า ผมใช้คำยังไงดี เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของท่านละกัน
อ่า
คือ เป็น feel เหมือนว่า จะสร้างฐานกี่ครั้งกี่ครั้งก็สร้างไม่สำเร็จ
อ๋อ
ก็เลยแบบ ลองไว้ตรงพื้นอย่างเงี้ย เหมือน มีนิมิตมีญาณอะไร feel นี่แหละมั้ง
อืม
แบบว่าท่านอ่ะชอบ ไม่ ชอบติดดินก็เลยตั้งชื่อว่าพระนั่งดิน เท่าที่ผมจับใจความได้นะ เรียกว่าช้างหรืออะไรเนี่ยคุณว่า
ผมน่าจะเป็น ช้างแหละ ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็คือช้างแน่นอน อืม ผมเล่นมุกอะไรไม่ค่อยได้เลยในวัดในวา
ใช่
บิดเบือนประวัติศาสตร์
อันนี้เป็นคำ น่าจะเป็น
เอาสักไหนเลยอะ
อ๋อนี่ไง เดี๋ยวรอคุณไหว้เสร็จก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คือผมรู้แล้วคืออะไร
คืออะไรครับ
คือกระดูกของพระพุทธเจ้า ใช่
จริงไหมเนี่ย
ใช่ นี่ไงก็คือเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุคือเป็น อัฐิของพระพุทธเจ้าที่อยู่ข้างใน
อ๋อ
ไม่ได้ใหญ่หรอกประมาณนี้เล็กนิดเดียวแค่ประมาณนี้แหละ เท่าที่ผมเคยเห็นของวัดอื่นนะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเขาก็จะใส่ใน
อ่า
ฉัตรอะไรใส่อะไรไว้ในนี้ เขาก็จะมีพิธี1
อ๋อ
ปีเขาก็จะมีมาทำบุญทำอะไรอย่างงี้
นี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่
หรือมันมีทุกเจดีย์ มีเปล่า
น้อยวัดมากที่จะมี
อ่า
ส่วนใหญ่ต้องเป็นวัดดังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีกันเหมือนคลิปก่อน ที่ไปวัดม่อนพญานาคนั่นก็คือ พระบรมสารีริกธาตุ
อืม
ผมติดตามอยู่รายการนี้ผมชอบมาก
อ่ามากครับ
ทีพีที่แล้วคุณก็ออกเนี่ยผมติดตามอยู่
โอ้ย EP ที่แล้วนี่คุณโบ๊ทนี่ เขาได้สร้างวีรกรรมในการล้มไว้ดีมาก คุณล้มสัก EP ไหม
โอ้
ว่ามันประมาณว่า
เอาไว้ ได้ไม่ดีไม่ดี เฮ้ย คุณ ผมมีรายการผมด้วยนะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ผมเพิ่งถ่ายไป on air วันพฤหัส
อ้าว รายการอะไรครับ
ม่วนลิ้นถิ่นพะเยาเอ้ยถิ่นเหนือ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตลกเกินเดี๋ยวก็ได้มา
ผมอยู่ local มันอยู่ local เกินไป
อ๋อไม่แล้วคุณใบ้ได้ไหมว่าคุณทำเมนูอะไร
เป็นอาหารเหนือนี่แหละโดยเฉพาะเลย ติดใจมีให้กินแน่เลย
ต้องลองติดตามกันครับลงวันไหนครับ
วันพฤหัส เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยว วันจันทร์ลงโปรโมทแล้ว
อ๋อก็คือคลิปนี้ลงหลังใช่ไหม
ใช่คลิปนี้ลงหลังคลิปนี้น่าจะลงหลัง
อ๋อก็คือไปดูได้เลยนะครับ ก็คือถ้าคลิปนี้ลงแล้วคือคุณสามารถไปดูม่วนลิ้นถิ่นเหนือของคุณดนได้เลยครับ
ใช่ เมนูเด็ด
<laughs> ผมว่าเราว่าประมาณนี้พอนะ
ผมว่าผมก็รู้สึกโอเคมากนะครับ ได้มาที่ วัดสองวัดด้วยผมว่าคุ้ม
ผมว่ารู้สึกอิ่มบุญแล้วตอนเนี้ยอิ่มอกอิ่มใจมากเลย
ตอนนี้เหลืออิ่มข้าวแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรรองท้องกันต้องเดินทางกลับอีก
โอ้ย
แล้วก็ EP หน้าผมก็อยากจะมากับคุณอีกนะ
อ่ะจริงไหมเนี่ย
ใช่ผมอยากจะลื่นสักครั้งเหมือนคุณโบ๊ท
<laughs> EP หน้าเราต้องไปหาที่เดินกัน
ได้ครับ
เพราะวัดนี่มันค่อนข้างสำรวมนิดนึงนะครับ
ได้
เราต้องเกรงใจคนอื่นเพราะวันนี้วันพระด้วย
ใช่
แล้ววันนี้ผมต้องขอบคุณคุณดนมากนะครับที่มาเป็นเพื่อนผมวันนี้ถ้าไม่มีคุณดนก็
ขอบคุณมากครับ
การอิ่มบุญครั้งนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ต้องขอบคุณเช่นกันครับ
โอเคครับอย่าลืมไปติดตาม อะไรนะครับรายการอะไรนะครับ
ม่วนลิ้นถิ่นเหนือ
โอเคครับลงทุกวัน
พฤหัสบดีครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้ซอกซอนพะเยาของเรานะครับก็ต้องจบลงแล้วนะครับ EP หน้าจะไปที่ไหนก็ต้องลุ้นติดตามรอชมกันนะครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ